10 ตัวละครใหม่ใน Melon Playground ซีซั่น 2 หนึ่งก็คือ สวัสดีครับ ผมชื่อแอปเปิลนะครับ ผมคือลูกของพระเจ้านะครับ ผมคือลูกของพระเจ้า ที่เป็นตัวเอกในซีซั่น 1 นี่คือตัวที่ 1 ไปตัวที่ 2 สวัสดีค่ะ ผมฉันคือแฟนของพระเจ้า โอเค อันนี้เป็นตัวประกอบ ที่ไม่มีบทบาทอะไรอยู่แล้ว แต่มันจะมีบทบาทตอนหนึ่งที่แบบ เป็นบทบาท เดี๋ยวผมจะลงคลิปเป็นบทบาทของคนนี้ว่าชื่ออะไร ประวัติอะไรตอนอวสานซีซั่น 2 คือทุกซีซั่นก็จะมีแบบเป็น 10 กว่าตอนนะ ไปตัวที่ 3 ตัวละคร เขาเป็นลูกครึ่งรัสเซีย เพราะว่าหญิงสาวที่ไปแต่งงานกับพระเจ้าเนี่ย เขาเป็นคนรัสเซียที่พูดภาษาไทยออก ลูกก็เลยเป็นลูกคนแรกหรือพี่ของแอปเปิลน่ะ ก็เป็นลูกครึ่งรัสเซีย ชื่อเขาก็เลยเป็นสโกดานอฟ ชื่อรัสเซียไหม คิดดู สวัสดีครับ ผมชื่อสโกดานอฟ คือผมเนี่ย หรือคนพากย์อาจจะจำชื่อของคนนี้ไม่ได้ ชื่อมันอ่านยาก ชื่อของคนนี้มันอ่านยาก โอเค ตัวต่อไปตัวที่เท่าไหร่นะ 5 แล้วมั้ง คือตัวนี้เนี่ย ก็เป็นตัวที่แบบ คือจะมีตอนหนึ่งที่มีบทบาทอยู่ คือเขาโดนท้าต่อย ใช่ เขาโดนท้าต่อย แล้วก็น้องของเขาแอปเปิลเนี่ยโดนทวงหนี้ คือน้องของเขาตอนนั้นอายุ 10 กว่าแล้ว 18 กว่าแล้ว ส่วนพี่ก็อยู่ค่ะ อายุ 25 เนี่ย เขาก็เลย คือเขาเนี่ยแก้แค้นให้น้องเพราะว่าน้องเขาโดนทวงหนี้แล้วก็โดนเตะ แล้วก็โดนถ่วงน้ำอีก เขาก็เลยแก้แค้นให้น้อง ตัวต่อไปเลยตัวที่ห้าลำมั้ง นี่พี่สาวของ แอปเปิล ที่เป็น แฟนกับสโกดาดอฟ หรือพี่ชายของแอปเปิลนั่นแหละ คือ เด็กก็อายุ24แหละ ตัวต่อไปคือตัวนี้ก็ จะเป็น Easter egg ต้องหากันดีๆ ใครตาดีก็ต้องหา โอ้ อันนี้จะเป็นตัว Easter egg คือก็เหมือนที่พี่สติ๊ก แมนจีนซ่านั่นแหละ เขาก็จะมีตัว Easter egg เขาเป็นสติ๊กแมนส่วนผมเป็น ตัวละคร ปกติเลยมันมาตอนที่ท้ายแบบ ตอนที่ ผมจะมาใส่มาอยู่ คือผมจะใส่เป็นแบบชิ้นส่วนของร่างกายเขา ตัวต่อไปเลย ตัวต่อไปน่าตัวที่หกแล้วมั้ง โอเคตัวที่หก เขาชื่อ ผมสวัสดีครับผมชื่อโจเซฟ นั่นแหละเขาชื่อโจเซฟ คือพระเจ้าชื่อจริงเนี่ยก็คือ ผมก็คือ โวนาชัย โวนาชัย เขาคือลูกครึ่งเยอรมันรัสเซีย ที่พูดภาษาไทยได้ เยอรมันรัสเซียที่ เป็นลูกครึ่งไทยอีกเขาก็เลยพูดได้หลายภาษา นี่คือโจเซฟ เขาชื่อว่าโจเซฟเดิมนามสกุลเดียวกับพระเจ้าไม่ใช่สิพระเจ้าเจ้านี้ว่า วอชัย โวชัย ชื่อว่าโวชัย พระเจ้า ชื่อจริงคือโวชัยนามสกุลก็ นามสกุลก็ นามสกุลก็โจฟตา โจฟตาอุน หรือจะเรียกว่าอุนโจ อุนสตา เขาเลยชื่อว่า โจเซฟอุนสตา ปิว เขาใช้พลังเดียวกันกับ โวใช้ด้วยโวใช้ก็คือพระเจ้านั่นแหละ ผมจะขอเรียกว่าพระเจ้า ตัวที่7แล้วใกล้จะจบแล้ว เขาก็คือเป็น โจนาธานอุลสตาร์ เขาเป็น พี่ของโจเซฟอุลสตาร์ ตัวที่8เขาคือคนนี้ก็คือ เป็น ครูโจอุลสตาร์ เขาเป็นลูกครึ่งญี่ปุ่น นั่นแหละ ส่วนตัวนี้ก็จะมีเป็นแบบไม่ค่อยมีบทบาท คือ แบบอุลสตาร์แบบจากแค่ครอบครัวหนึ่งจะกลายเป็นตระกูลอยู่แล้วเนี่ย นี่คือเซตตัวละครใหม่ในเป็นเรื่องเพลงเก่าซีซั่น2 part ที่2นี่ตัวที่9ต่อจาก part เมื่อกี้เลย คือพูดได้แค่8ตัวที่9ก็จะเป็น เดี๋ยวก่อนนะตัวที่8หรือตัวที่9เนี่ยจำไม่ได้แล้วอันตัวที่8คือ คูโจอุลสตาร์ ปิ้วคูโจอุลสตาร์เนี่ยก็จะเป็น คือเป็นแบบ บทสมทบคิดเกือบจะเป็นตัวเอก ก็จะแบบโผล่มาทุกคือโผล่มาเกือบจะทุกตอน คือตอนเอาสาร คนนี้เนี่ยได้ตายเพราะว่าเขาต้องสู้กับ เป็นพวกแบบ เป็นพวกผู้ใช้ พลังฮาร์มอน เขาเลยแพ้ไป ตอนนั้น ตัวที่10ตัวสุดท้าย yes ในที่สุดก็จะเล่าเสร็จสักที คือตัว คนนี้ก็คือ โจร สวัสดีฉันคือโจร เขาก็คือตัวร้ายหลักในเรื่องนี้ ตัวสุดท้าย ดึงขา โอเค